ปี ห้าสี่ จนถึงปัจจุบัน ว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วและกำลังจะทำต่อไป แล้วก็งานที่เริ่มเห็นผล ในเชิงของยุทธศาสตร์ที่เรากำหนดไว้ตั้งแต่แรกนะครับ
ในรอบ
หนึ่งปีกว่า
หนึ่งปีที่ผ่านมานะฮะ
ครับ
คือแปดปีไฟใต้ เราก็พยายาม หลักๆเราก็คือมาดู บทเรียนและทางออกของแปดปีสิ่งหนึ่งก็คือ เราพบว่าในเรื่องแปดปีเนี่ยปัญหาที่เป็นปัญหาอุปสรรคของการพัฒนาเนี่ย ก็หนีไม่พ้นเรื่องเหตุการณ์ความไม่สงบนะครับซึ่งในส่วนของเหตุการณ์ความไม่สงบเนี่ย ก็จะมีกรมนเหมือนเป็นเจ้าภาพแต่อย่างไรก็ตามเราจะต้อง ไม่ให้ประชาชนในพื้นที่เสียโอกาสคือในเรื่องการพัฒนาพื้นที่ ต้องเรียนว่าในในรอบหนึ่งปีที่ได้มารับตำแหน่ง สิ่งที่พบก็คือ เรา จะต้องเปลี่ยนกระบวนทัศน์ ซึ่งกระบวนทัศน์ในการคิดมีแล้วแต่กระบวนทัศน์ในการปฏิบัติเนี่ยคือเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกภาคส่วน เข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดชะตาชีวิตของตนเองนะครับ ถ้าตัวผมเองเนี่ยผมถือว่า ประชาชนเนี่ย ได้เข้ามาร่วมมือกับในงานพัฒนารวมทั้งขยายผลไปหน่วยงานภาครัฐมากขึ้น ภาครัฐก็ได้เรียนรู้ ความบกพร่องของตัวเองมากขึ้นนะครับซึ่งขณะนี้สิ่งที่พบเห็นก็คือเราจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ การใช้ความรุนแรงโดยเจ้าหน้าที่รัฐที่ไปละเมิดสิทธิมนุษยชนเราเราเห็นว่าโจทย์ข้อนี้เป็นข้อใหญ่ที่ที่ทำให้ ให้เกิดขึ้นปัญหาเกิดขึ้นตามมานะฮะ ถ้ามีก็รีบจัดการแก้ปัญหาเช่นเหตุการณ์ปุโรปุโยนะฮะ เป็นต้นนะครับ รวมถึงเหตุการณ์อื่นๆที่เป็นที่คลางแคลงใจของประชาชน ในบทบาทของสบตเราก็จะตั้งองค์กรอิสระ ซึ่งให้มีผู้แทนทุกภาคส่วนเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงและดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา ภาพสะท้อนหนึ่งก็คือความเชื่อมั่น ในกลุ่ม เราก็ทำไปทุกกลุ่มนะฮะ กลุ่มที่เป็นท่านผู้นำศาสนาเนี่ยถึงขนาดทำหนังสือเรียนถึงท่านนายกว่าในรอบหนึ่งปีเนี่ยเราได้พัฒนาแล้วก็รัฐบาล ได้สร้างความเชื่อมั่นนะทั้งห้าจังหวัดนะครับ ในกลุ่มของการศึกษาก็มีการตื่นตัวมากขึ้นนะครับเพียงแต่ต้องการส่งเสริมแล้วก็ช่วยทำยังไงจะเป็นการให้นักธุรกิจที่เขาอยู่ในพื้นที่ ที่ มีจุดเสี่ยงเนี่ยโดยเฉพาะในสามจังหวัดก่อนนะนะได้รับการดูแลส่วนในพื้นที่ที่ อย่างสงขลาอย่างสตูลเนี่ย ก็เรียนว่ารัฐก็ต้องมาช่วยส่งเสริมเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่ สร้างมูลค่าให้กับประเทศ ก็ต้องเรียนว่าในด้านเศรษฐกิจของภาคใต้จริงอยู่ หลักใหญ่ๆอยู่ที่ยางพารา ยางพาราก็ขึ้นกับราคาตลาดโลกณวันนี้เดิมรัฐบาลค้ำประกันซื้อยางโลละหนึ่งร้อยสี่บาท และราคายางตลาดโลกเก้าสิบบาทแต่วันนี้โลละหนึ่งร้อยสามบาทแล้วแล้วมีทิศทางจะขึ้นอันนี้ก็ก็คือคือก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ปัญหาต่างๆมันดีขึ้นนะฮะในปีต่อไป ผมมองว่า ยังไงเราต้องใช้อาเซียน การเป็นตัวชี้วัดบางอย่างนะแล้วปัญหาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เรายังเป็นอย่างนี้เราจะเป็นภาระของอาเซียน ดังนั้นผมคิดว่า สิ่งที่จะต้องทำก็คือว่าเราคงจะไม่ไปจมปักอยู่กับเรื่องความมั่นคงอย่างเดียว นะ จะต้องพัฒนานำทุกภาคส่วน มาร่วมกัน รับรู้ปัญหาต้องอาศัยความร่วมมือ กับประเทศในสมาคมอาเซียน โดยเฉพาะประเทศที่มีชายแดนติดกันก็คือเช่นมาเลเซียนะฮะ ซึ่ง ผมเองได้มีโอกาสติดตามคณะของท่านรองนายกซึ่งมีเลขาสมช และเลขากรมนไปด้วยนะแล้วก็ผู้ว่าราชการทั้งห้าจังหวัดเนี่ย สิ่งหนึ่งก็รับรู้ร่วมกันว่าเราจะร่วมการพัฒนา พื้นที่ชายแดน ซึ่ง ท่านนายกรัฐมนตรีนาชีพท่านก็บอกว่าท่านก็มีแนวคิดว่าอยากจะเป็น Rubber City จะเป็นศูนย์กลางยางพาราโลก เป็นศูนย์กลางการศึกษา ของภูมิภาคและประชาคม นานาชาติ เป็นศูนย์กลางการขนส่ง ดังนั้นคงจะต้องปรับ วิธีคิดจากการแข่งขันมาร่วมมือกันแล้วต้องยอมรับว่า คนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เราได้เปรียบในด้านภาษา เพราะเรามีคนประมาณสอง ล้านคนที่พูดภาษามาลายูหรือทำให้คนสองล้านคนเนี่ยสามารถไปติดต่อกับคนอีกสามร้อยล้านคนในการเข้าประชุมอาเซียน จะต้องแก้ปัญหาความขัดแย้ง นะความขัดแย้งหรือเหตุการณ์การรุนแรงคือสิ่งหนึ่งคือต้องลดความหวาดระแวง ต้องปฏิเสธการใช้ความรุนแรง เอ่อเรามีวัฒนธรรมประเพณีอัตลักษณ์ จุดแข็งในการแก้ปัญหาคือปัจจัยก็คือต้องใช้ศาสนา พุทธต้องเข้าใจอิสลามอิสลามต้องเข้าใจพุทธเรื่องสุดท้ายก็คือผมคิดว่าทุกภาคส่วนเนี่ย จะต้อง หันหน้ามาพูดคุยกัน อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่เราจะทำส่วนเรื่องทางเศรษฐกิจเรื่องการพัฒนาเนี่ย ผมเชื่อมั่นว่าถ้ารัฐส่งเสริมแล้วศักยภาพของประชาชนที่นี่มีความสามารถพอที่จะ แข่งขันกับประเทศต่างๆได้ครับ
ในปี ห้าหก หรือในในก่อนที่เราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเต็มตัวเนี่ยเราจะเห็นรูปธรรมที่เกิดขึ้นไหมครับในแง่ของมิติความมั่นคง
เราตื่นตัวมาก ในเรื่องการศึกษาของเราก็ตื่นตัวในเรื่องของการพัฒนาถ้าเรามีความร่วมมือกันนะแต่ไม่ใช่ร่วมมือแค่มาเลเซียอย่างเดียวนะ ทั้งในประเทศอาเซียนและประเทศ ในโลกมุสลิมเนี่ย ผมผมเชื่อว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงและทุกคนก็ตื่นตัว ที่ผ่านมายังคิดว่ามันยังไกลไปอีกหลายปีในนี้แม้แต่เรื่องด่านชายแดนอย่างด่านสะเดาเนี่ยก็ไปจี้กันทุกวันว่าวันนี้เสร็จตามงานไหมทุกด่านเนี่ยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือขณะนี้ที่ผ่านมารัฐอาจจะคิดแต่เพียงลำพังแต่ตอนนี้ ถ้างานอะไรที่ ประชาชนไม่มีส่วนร่วมและกิจกรรมนั้นไม่ค่อยสำเร็จนะต้องส่งเสริมภาคประชาสังคมและภาคประชาชนเนี่ยให้เข้มแข็งโดยเร็ว แล้วผมเชื่อมั่นว่าถ้าตรงนี้คือถ้าเราไปหวังกับรัฐอย่างเดียวเนี่ยรัฐทำมา แปดเก้า ปีแล้วแต่ตอนนี้รัฐก็ต้องเปลี่ยนกลยุทธ์มามี ร่วมกับประชาชนแล้วเราจะสามารถจะทำให้เศรษฐกิจเราเนี่ย ของเราเป็นประเทศที่เรามีคนมีความสามารถและมีทรัพยากรเราไม่แพ้เขาอยู่แล้วครับ ครับ